โอเค วันนี้นะคะ ทุกคนเรามากางเต็นท์กันที่Route 3060เป็นครั้งที่2แล้วค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเดินชมลานนะคะ ทุกคนว่าบรรยากาศในลานเนี่ยเปลี่ยนไปมากแค่ไหนใน 2 ปีที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวพาดูด้าน ฝั่งนี้ก่อน ฝั่งลานหินลานเปิดใหม่นะคะ 2 ปีที่แล้วที่เรามามันยังไม่เปิดเนาะ
อือฮึ
ใช่ เดี๋ยวเราพาดูฝั่งนี้ก่อน
เขากำลังแบบปรับปรุงเลยเนาะกำลังเตรียมพื้นที่เลย
ใช่ใช่ ใช่จ้า
วันนี้ที่เรามาอยากจะบอกว่าอากาศดีมาก
ใช่ อากาศดีมาก อากาศอยู่ที่ประมาณ 22-23 องศานะคะ ทุกคนเรามาถึงลานประมาณบ่ายสองครึ่งเนาะ ไม่มีแดดเลยค่ะทุกคนค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลย นี่ค่ะ
ถือว่าเรามีแต้มบุญอยู่
ใช่ ฝั่งนี้เขากางเต็นท์ไว้นี่ไม่แน่ใจว่าเป็นเต็นท์เช่าหรือยังไงอะ
<laughs> หรือว่าเป็นแบบกางไว้ให้คนเช่าเนาะ
นั่นน่ะสิ
เออ
อุ๊ย อากาศดีมากๆเลย ก็บรรยากาศในลานนะคะ ทุกคนมันก็จะมีทั้งลานหินลานหญ้านะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูลานฝั่งนี้เป็นลานหินซะส่วนใหญ่นะคะ ลานที่นี่เขาอยู่ใกล้ชุมชนนะคะ ทุกคน มันก็จะมีเสียง
ตอนเย็นๆก็จะมีเสียงเนาะ
นิดหน่อย ใช่ใช่ใช่แล้วก็วันนี้คนเยอะมาก
ใช่
ดูดิฝั่งนี้ก็ลานสวยสวัสดีค่ะ <laughs> ขออนุญาตนะคะ อาจจะติดในกล้องนิดนึงนะคะ <laughs> ว้าว ลานสวยมากเลย ทุกคนอันนี้จะเป็นลานหินนะคะ บรรยากาศก็จะโล่งๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวให้พี่สอแพนให้ดู
ฝั่งนี้มีลมเนาะ
ใช่ ฝั่งนี้มีลม
อืม
บรรยากาศก็จะเป็นลานโล่งๆเนาะ แล้วก็มีเป็นลานหินเป็นลดหลั่นลงไปนะคะ ด้านล่างฝั่งนู้นก็จะเป็นบึงน้ำ อุ้ยฝั่งนี้ลมแรง
ลมแล้วก็เย็น
ใช่
<laughs> อากาศน่าจะหนาวกว่าฝั่งนู้น
ใช่ใช่
ตรงนี้ก็จะเป็นลานที่แบบ ผมว่าส่วนตัวดีนะครับ แล้วก็มีพื้นหญ้าสีเขียวเนาะต้นไม้ไม่ค่อยเยอะมากแต่ก็มีร่มให้อยู่ครับแล้วก็มี ห้องน้ำอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งจุด อีกหนึ่งโซนก็ไม่ต้องกลัวว่าจะต้องเดินไปเข้าห้องน้ำไกลเลย มีทั้งพื้นหินลานหินนะครับมีทั้งลานหญ้าเลือกเลยแล้วแต่เราชอบเลยครับ ตรงนู้นก็จะเป็นห้องน้ำ ครับก็ประมาณนี้ ก็จะเป็นป่าไผ่
ใช่ คนเยอะอู้ห้องน้ำเสร็จแล้ว ที่นี่มีน้องแมวให้เติมด้วยนะทุกคน นู่นนู่นนู่นวิ่งอยู่ตรงนั้นก็มี
เออ มีเหมียวให้เติมด้วย
<laughs>
ถ้าใครกางตรงนี้ก็ดีเลยใกล้ห้องน้ำ
ใช่
หน้าห้องน้ำเลย
ใช่
ค่ากางเป็นยังไงบ้างนะตัวตอนตรงนี้
ค่ากางคนละ 250 บาทต่อคนต่อคืนค่ะทุกคนแล้วก็จะต้องทักไปจองในเพจนะคะแล้วก็มีการโอนจองเต็มจำนวนนะคะเพราะว่าร้านนี้เขาจะจำกัดจำนวนคนเข้านะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศหน้าห้องน้ำฝั่งลานหินนะครับ ตรงนั้นเป็นลานจอดรถ ก็จะเป็นพื้นหญ้ามีร่มไม้นะครับ ตรงนี้ลมจะผ่านเยอะกว่าฝั่งนู้น ฝั่งที่เรากาง ก็เย็นดีมากเลย ตอนนี้ก็ประมาณ 5 โมง คนก็เริ่มทำกับข้าวกันแล้ว กำลังแบบเสียง กุ๊กกักกุ๊กกักเลย แต่ว่าถ้าอยู่ตรงนี้เนี่ยก็จะได้ยินเสียงรถวิ่งเนาะตรงถนน
ใช่ๆตรงนี้เขาก็จะใกล้ถนนมากกว่าเนาะเพราะว่า ตัวลานน่ะค่ะทุกคนมันไม่ได้ไกลจากชุมชนนะคะก็คือเป็นถนนใหญ่อยู่ตรงนั้นแล้วก็เลี้ยวเข้ามานิดเดียวก็เข้าลานได้เลยแต่ว่าข้อดีก็คือการเดินทางง่ายสะดวกมากๆนะคะทุกคนเราก็ปักหมุดมาที่ Route 3060ได้เลยนะคะ
โอเค เดี๋ยวเรากลับไปดูลานฝั่งโน้นกันนะครับ
ฝั่งนี้ก็คนเยอะเนาะ
เยอะเหมือนกัน
ใช่ ลมดีเลย
ฝั่งนี้ลมมาบ่อย
ใช่ๆอือฮึฝั่งนี้ลมเยอะกว่า
เย็นสบาย นอนไม่ต้องเปิดพัดลมได้เลยนะเนี่ย
ใช่
<laughs> หนาวเลย
จริง อากาศดีมากๆค่ะวันที่เรามาก็คือวันที่ 21-22 พฤศจิกายน 2568 นะคะทุกคน คือแบบบรรยากาศดีมากวันนี้เรามาถึงลานกันประมาณบ่ายสองครึ่งนะคะไม่มีแดดเลยค่ะทุกคนค่ะ อากาศก็เย็นนะคะตอนนี้ก็ น่าจะสัก 22-23 องศาเนาะ
อือฮึใช่
แล้วก็เพื่อนๆสมาชิกในลานเยอะเลยค่ะ บรรยากาศดีลานสวย
มีแต่เต็นท์หลังสวย
ใช่ <laughs> มีแต่เต็นท์หลังใหญ่หลังสวยทั้งนั้นเลย วันนี้เป็นวันศุกร์นะคะก็เพื่อนๆที่ กำลังมาถึงก็มีนะคะทุกคนเพิ่งจะกางเต็นท์กันก็มี
ๆเพิ่งเลิกงานอย่างนี้เนาะ
อืม
แล้วก็ นอนศุกร์
เสาร์
เสาร์แล้วก็อาทิตย์กลับ2 คืน
อาทิตย์ก็กลับ จริงจริง เพิ่งเลิกงานมากัน สวัสดีค่ะ ก็ เพื่อสมาชิก ชาวแคมปิ้งของเราก็น่ารักกันทุกคนเลยนะคะทุกคนถึงจะไม่รู้จักกันแต่ว่าพอเจอหน้ากันก็จะมีความทักทายยิ้มให้กันนะคะเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆเลย โอเคเดี๋ยวเราจะพาเดินผ่านคาเฟ่นะคะแล้วก็ไปร้านฝั่งนู่น
ถ้ามาถึงจุดลงทะเบียนก็จะเป็นตรงที่ กั้นตรงนั้นเลย เขาก็จะถามว่าชื่ออะไรคะเนาะแล้วก็แจ้ง่เข้าไป
ใช่ ใช ใช่จ้ะพอ
ตรงนี้
อือฮึ
ก็ไม่สามารถที่จะ walk in ได้นะ
ถูกต้องค่ะ
ต้องจองอย่างเดียว
ใช่ เพราะว่า
เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงต้องบอกว่าเป็นช่วงไฮเลย เพราะว่าคนแบบมารับลมหนาวกัน
ใช่ใช่ ใช่
ตรงร้านคาเฟ่ก็มี น้ำอัดลมเครื่องดื่มน้ำคงน้ำแข็งอาหารตามสั่งนะครับ
อือฮึ อือฮึ ใช่
ตัวเนี้ยครัวปิดประมาณ 6:30
เอ๊ะเราจะหิวไหมถ้าเราหิวเราสามารถที่จะไปสั่งข้าวไว้
ไม่น่าจะหิว
ไม่หิวใช่ไหมชัวร์
ไม่หิว
โอเค
ก็เดี๋ยวกินไก่ที่มีอยู่ก็ได้
โอเค จ้ะ แล้วก็ที่นี่มีน้ำแข็ง20 บาท
20 บาท
ตักได้ไม่อั้นไหมหรือยังไง
ก็ตักหนึ่ง
อ๋อตักละ20
ไม่ไอประมาณว่าถุงหนึ่งอ่ะ
อ่า
พี่แกตักให้8ตัก
อ๋อ
เต็มถังเลย
<laughs>
ตรงนี้ก็จะเป็นร้านเครื่องดื่มเนาะ
ร้านเครื่องดื่มใช่
คาเฟ่ มีที่ให้นั่งด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ระหว่างที่แบบสมมุติว่าเรามาแล้วแดดมันร้อนๆอย่างเงี้ย
อือฮึ
ก็นั่งก่อนพอแดดร่มลมตกเราก็ค่อยมา กางเต็นท์ก็ได้
อือฮึ
นี่ครับ เป็นโต๊ะให้นั่งประมาณนี้
จ้ะเดี๋ยวตัวพาไปดูทางนู้นเลยดอกไม้สวยๆเลยค่ะ
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสวนดอกไม้ ตอนนี้กำลัง บานสวยเลย
ดอกอะไรสวยจัง
นี่ประมาณนี้ มีตรงนี้ก็กางเต็นท์ได้ มีชิงช้าให้นั่งนะครับ สวยงามอร่ามแท้
สวยเนาะ
สวยสวย
บรรยากาศดีมากอยากอยู่สัก3 คืน
<laughs>
แล้วก็ร้านที่นี่ขึ้นชื่อว่า ห้องน้ำสะอาดด้วยนะคะ
ห้องน้ำมี3จุด
ใช่
มีลานหินจุดหนึ่งตรงนี้
อือฮึ ตรงนี้แล้วก็ตรงนู้น
จุดหนึ่ง แล้วก็ตรงนู้นจุดหนึ่งห้องน้ำสะอาด
ใช่
แต่ว่าเมื่อกี้ไปล้างถ้วยมาน้ำเย็นมาก
อือฮึ จะอาบไหวไหมนี่
<laughs> ตรงคาเฟ่ตรงนี้เราสามารถที่จะสั่งอาหารตามสั่งไว้นะครับ แล้วก็ให้เขาวิ่งไปส่งได้ ก็บอกเขาว่ากางเต็นท์ตรงไหนเดี๋ยวเขาไปส่งเราเลย
อืม ใช่ค่ะเขาก็จะมี รถ รถมอไซค์คันน้อยๆนะคะ
ใช่ หน่วยเคลื่อนที่เร็ว
นู่นไงนู่นไง นู่นน่ะ
<laughs>
ไปส่งอาหารนั่นน่ะ
พี่คนนั้นก็จะไปส่งอาหาร
<chuckles> เดี๋ยวเราจะพาไปดูริมผานะคะทุกคน
อ่า
เรามาช้าแล้วมันจะจองฝั่งนี้ไม่ทัน
ฝั่งนู้นก็คือแบบ โอเคเลยเฮ้ยตรงนี้ลมก็เริ่มมาแล้วนะ
อือหือ ใช่
ก็เริ่มเย็นแล้วลมเริ่มมาแล้ว
จริง ลานสวยมากเลย
ใช่
โซนนี้ก็จะเป็นลานริมผานะคะทุกคน ตรงด้านล่างนี้ก็สามารถกางได้นะ นี่ค่ะ พื้นที่โล่งๆ แต่ว่าก็จะเหมาะกับเต็นท์เล็กๆเนาะ
อือหือเต็นท์ไม่ใหญ่มาก
ใช่ ใช่
แล้วก็ถ้าเป็นตรงที่ติดแบบริมถนนเลยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ
อือฮึ ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
ใช่ วันนี้คนเยอะเลย ต้องขออนุญาตเพื่อนๆสมาชิกภายในร้านทุกคนด้วยนะคะ ถ้าหากว่าติดเข้ามาในคลิปของเรานะคะ ด้วยความที่ คนเยอะเต็นท์เยอะ ก็อาจจะมีติดบ้างเนาะ
อ่ะเดี๋ยวเราออกตรงนี้กัน
อุ้ยน่ารักจังเลย
<laughs> เท่จัง
<laughs> เขาใส่แพมเพิร์สเหรอนะ
เออ ไปเดินไป
ก็อ้อมนี่แล้วก็ขึ้นเต็นท์เราเนาะ
ใช่เดี๋ยวพี่น่าจะเอารถไปจอด
โอเคค่ะ
อ่ะ
นี่ค่ะทุกคน
ตรงนี้สามารถที่จะลงได้หมดเลยเนาะ
ใช่
แต่ถ้ามันเอียงมากบางทีก็อาจจะ
ใช่ใช่ ทุกคนแล้วก็ที่นี่เขามีหมูกระทะให้สั่งด้วยนะคะ วันนี้เต็นท์เยอะเลย สมาชิกก็เยอะ ตอนเช้าเช้าถ้ามีหมอกเนี่ย ตรงนี้จะเป็นหมอกเต็มเลยนะ
หมอกก็จะขึ้นตรงประมาณนี้เนาะ
ใช่ แล้วก็พระอาทิตย์จะตกฝั่งนู้นนะคะ ทุกคนค่ะ พระอาทิตย์ตกฝั่งนู้น แต่วันนี้ไม่มีแดดเนาะ
ไม่มีแดดเหมือนเมฆเยอะแล้วก็ไม่เห็นพระอาทิตย์ตกเลย
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็พระอาทิตย์จะขึ้นฝั่งนี้นะคะ สำหรับใครที่เป็นสายถ่ายรูปแล้วต้องจัดแสงอะไรเงี้ย ก็ฝั่งนี้พระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้านะคะ จะได้แบบกะถูกว่าเราจะลงตรงไหน ตอนแรกเราก็เล็งแถวๆนี้แหละ แต่ว่ามาไม่ทัน แล้วก็ที่นี่นะคะ ทุกคนค่ะ เขาก็จะมีปลั๊กไฟให้พ่วงภายในลานด้วยนะ นู่น เพื่อนๆเห็นไหมฝั่งนู้นก็เป็นลานอีกเหมือนกันนะคะ
ตรงนู้นจะเป็นลานร่มไม้
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่
เออ
ลานร่มไม้ แล้วก็ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ เขาสามารถที่จะเอารถไปจอดเทียบเต็นท์หลังเต็นท์ได้เลยนะคะ เพราะว่าฝั่งนู้นจะเป็นทางตัน
ก็จะเป็นร่มไม้เนาะแล้วก็แบบมี ทั้งลานหญ้าลานหินให้เลือกกลางนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ บรรยากาศภายในลานดีมากๆนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ ช่วงกลางเดือนนะคะ 21-22 พฤศจิที่เรามากันนะคะ เป็นวันศุกร์เสาร์นะคะ ทุกคนเพื่อนๆในลานก็คือเยอะเลยนะคะ
แต่ว่าก็ไม่ได้แออัดมาก
ไม่แออัดเลยเพราะว่าพื้นที่เขากว้างเนาะ
กว้างก็คือลงละไอเต็นท์ลงเยอะเลยนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้แบบแออัดไม่ได้ ไอ้นี่จนเกินไปติดกันจนเกินไปชิดกันจนเกินไป
ใช่
นอกจากที่เป็นแบบมาเป็นกลุ่มเป็นหมู่คณะเนาะที่เขากางชิดกัน
อือฮึ ใช่
ส่วนถ้าแบบแยกกันมาก็มีพื้นที่ให้ลงครับมีพื้นที่ส่วนตัวให้ลง
ใช่ใช่ ก็ เราสามารถที่จะจอดรถแล้วก็ drop ของก่อนก็ได้นะคะ
ใช่
แล้วก็ค่อยเอารถไปจอดที่ลานจอดเนาะ
ใช่ครับ
ใช่จ้ะ
เดี๋ยวเราจะเอารถไปจอดลานจอดละ
อือฮึ นี่ค่ะเราจอดรถตรงนี้นะคะแล้วก็เอาของลงนะคะแล้วก็เรากางเต็นท์อยู่ตรงนี้
อือฮึ
ใกล้ๆเลย นี่ค่ะทุกคนอันนี้เต็นท์เรา วันนี้เราเอาเต็นท์เล็กมานะคะทุกคนก็จะเป็นชุดเคลื่อนที่เร็วนะคะเพราะว่าเราคิดว่าวันนี้เราจะมาถึงลานสายๆนะคะเราไม่อยากที่จะเสียเวลาในการกางเต็นท์นานเราก็เลยเอาเต็นท์ตัวเล็กของเรามาเป็น Naturehike P3 นะคะ
ก็โอเคครับคงประมาณนี้เนาะสำหรับการพาชมลานตัว Route 3060
ใช่ ก็เดี๋ยวจะแพนให้ดูบรรยากาศรอบๆเต็นท์ของเรานะคะภายในลานเนาะ คือเพื่อนๆสมาชิกวันนี้เยอะเลยค่ะตัวลานก็จะเป็นลานหญ้านะคะทุกคน ลานหญ้าวิวสวยนะคะแล้วก็มีลานหินบ้างนะคะ ก็โอเคก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับการรีวิวลานในวันนี้ก็คงจะพอกันแค่นี้ก่อน ก็สำหรับใครที่เล็งลานนี้ไว้อยู่นะคะก็ปักหมุดมาได้เลยนะคะสำหรับ Route 3060 วังน้ำเขียวโคราชจ้า